ทุกคนไอรีนมี item เด็ดจากเกาหลีมาแนะนำ คนที่ดูก็จะรู้ใช่ปะว่าไอรีนอ่ะเพิ่งกลับมาจากเกาหลี แล้วคือมันฟลุกมากเว้ยเธอ คือเราอ่ะไปเดินที่เมียงดง แล้วก็ไปเดินแบบไม่ได้คาดหวังอะไร แต่คือเราเป็นคนที่มีปัญหาพวกกระ แล้วก็เวลาเราใช้ครีม counter brand ไปสักประมาณเดือน 2 เดือนอย่างเงี้ยหน้ามันจะเริ่ม drop เริ่มคล้ำ เราก็เลยไปมองหา เซรั่มจากเกาหลีว่ามีตัวไหนที่จะพอช่วยเราได้บ้างนะคะ เราก็ไปเจอ 3 ตัวที่แบบซึ่งเราทดลองใช้มาสักพักแล้ว เรารู้สึกว่าแบบมันดีมากอยากจะบอกต่อ ก็คือเป็น 3 ตัวนี้ค่ะ 3 ตัวนี้เป็นเซรั่ม แต่อันนี้จะเป็นครีมที่สำหรับทาใต้ตา ทาหางตา ไม่ให้มันเป็นตีนกา ไม่ให้มันเป็นริ้วรอย แล้วก็ไม่ให้ใต้ตาคล้ำนะคะ ตัวนี้ก็กำลังทดลองใช้อยู่ ยังใช้ได้ไม่นานมาก เพิ่งใช้ได้ประมาณ 4 วัน ก็ยังไม่อยากมารีวิว เดี๋ยวรอใช้ไปสักพัก ถ้ามันดีเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงนะคะ จะได้ไปซื้อตามได้เนาะเวลาใครที่ไปเกาหลี แต่ว่า 3 ตัวเนี้ย ตัวแรกคือตัวอนัวเทนพัท niacinamide อะค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยเรื่องกระจุดด่างดำโดยเฉพาะ ซึ่ง ไอรีนจะใช้สลับกับตัวกลูตาไทโอนตัวนี้นะคะ สลับกับตัวกลูตาไทโอนตัวนี้ ใช้ตัวเนี้ยตอนเช้าแล้วก็ ใช้ตัวเนี้ยตอนกลางคืนสลับกับตัวนี้ ซึ่งผลลัพธ์มันออกมาแบบดีมากทุกคนดีเกินคาดคือไอรีนใช้แบบไม่ได้คาดหวัง เดี๋ยวไอรีนจะเอา คลิปที่ตอนเริ่มใช้แรกๆแปะให้ดู อันนี้คือตอนเริ่มใช้ตอนแรกๆ หน้าคือกระเยอะแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าพอเราเริ่มใช้อันนี้ไปสักประมาณน่าจะเกือบเกือบเดือนแล้วอะมันเริ่มรู้สึกถึงความกระจ่างใสได้ตั้งแต่ช่วง 2 อาทิตย์แรกเลยค่ะ แต่ถ้าขวดเหลืองเนี่ยใช้ได้แค่ตอนกลางคืนอย่างเดียวเลยนะ เพราะว่ามันมีสารที่มันไวต่อแสงแดดมากๆ มันสำหรับแบบพวกคนที่มีปัญหากระโดยเฉพาะ มันไม่ได้แก้ปัญหาแค่เฉพาะสำหรับคนที่มีกระนะ สำหรับคนที่แบบอยากหน้ากระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ยกลูตาไทโอนพวกเนี้ยมันก็ช่วยเหมือนกัน ก็คือมันช่วยทั้งความชุ่มชื้น แล้วก็หน้ากระจ่างใส ใครไปก็ลองไปตามกัน